คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
เอาก็สวัสดีทุกคนที่ใช้แก๊สออกซิเจนหายใจด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับน้องมหาสล็อตนะทุกคนนะวันนี้มากับมาจองเวหนึ่งนะอาจจะถามว่าเอ้ยทำไมเสียงคุ้นๆอ่ะก็ก็รู้จักกันกับมหาเทพพีจีนะทุกคนนะก็รู้จักกันนะเป็นน้องเป็นน้องเอออ้าววันนี้ตามอัตราการแตกของมาจองเวหนึ่งมาเนี่ยกับอัตราการแตกที่สวยมากๆแล้วนะวันนี้นะขอมาจัดกันหน่อยละกันคลิปแรกของช่องนะใครที่สนใจอยากจะเข้าตัวกลุ่มไปดูอัตราการแตกหรือเทคนิคการเล่นต่างๆก็ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดเอาไว้เลยนะครับผมนะทุกนะไปเดี๋ยวเราไปในเกมเลยดีกว่า วันนี้เนี่ยมาหน้ากระดานใหม่เซ้งสวยๆเลยทุกนะกับทุนหนึ่งร้อยบาทของเราเริ่มต้นมาจัดเลยไปสอง auto สิบโอ้โหคุ้นจัดคุ้นจัดอะไรเหมือนกับอีกช่องจัดเลยทุกนะ แหม่ ก็รู้จักกันซีปึกซีปึกทุกนะรู้จักกับ ช่องอะไรนะช่องที่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ทุกนะไอมหาเทพพีจีอะไรสักอย่างเลยประมาณนี้ทุกนะช่องนี้เนาะ ก็ ไม่รู้จักส่วนตัวแล้วกันนะทุกนะ อ้าวเดี๋ยวเราเข้าเกมแบบเข้าเรื่องเกมของเราดีกว่านะมันจะหลุดไปไกลแล้วนะ ก็ช่องนี้เป็นช่องร่างแยกอีกช่องหนึ่งละกันนะใครที่ไออาจจะรู้จักช่องนั้นก็ ฝากติดตามมาช่องนี้ด้วยนะทุกนะโยกย้ายกันมานะเดี๋ยวเราช่องนี้เนี่ยอาจจะมีคอนเทนต์หรือว่าเกมที่ เป็นเกมใหม่หรือว่าเกมเก่าๆที่คนฮิตกันเล่นเยอะอาจจะเอามาลงช่องนี้เยอะขึ้นนะครับผมแต่ว่าน่าจะเน้นมาจองไปซะส่วนใหญ่เยอะๆเลยนะนะมาจองเนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษก็ ยังไงฝากติดตามกันไว้ด้วยนะ จองหนึ่งจองสองเนี่ยบอกเลยว่าเจอกันแน่นอนไม่ต้องห่วงนะ รอบนี้เนี่ยขอปั่นมาจองไปเรื่อยๆก่อนละกันมีเกมไหนเกมใหม่พวก พี จี ใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดเดี๋ยวจะตามให้ละกันนะ อืม อยากจะจัดสูตรให้เต็มๆซะเหลือเกินนะ โอ้โห อ่ะหกสิบแปดบาทไม่มีสูตรแต่พี่แตกหนักนะ เราเล่นไปสอง auto สิบไปก่อนนะล้างหน้ากระดานไปก่อนนะล้างหน้ากระดาน bet สองแล้วก็ไปกดมือ bet สามสลับกับ auto bet ห้านั่นเองนะ ลองดูแล้วกันว่าเทคนิคนี้เนี่ยจะไปรอดหรือเปล่า ถ้าไม่รอดเนี่ยสงสัยต้องไปยืมจากไอ้ช่องมหาเทพมาตรงนะก็คือ เทคนิค bet สลับโอ้โหวันนี้สูตรมาเต็มเทคนิคมาเยอะ หรือไม่ก็ auto สิบกดมือเปลี่ยน bet โอ้โห บอกเลยว่าแน่นเป๊ะแน่นเป๊ะไม่ติดตามช่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าทุกคนพลาดมากๆนะเพราะว่าขนาดผมยังไม่ติดตามตัวเองเลยนะ หยอกหยอกหยอกตรงนะไป อืม
中原一点红，
两倍，
中原一点红。
เรียบร้อยฮะคอมโบ
三倍，
八万，
两倍，
ยังเงียบอยู่หรือเปล่าตรงนี้โอ้โหไปต่อไปเราไปกดมือกันไปสามนะ อย่างที่เราบอกกันเลยว่ากดมือไปสามกันไปก่อน
二条，
两倍，
โอเคสวย
两倍，
八万，
两倍，
ได้หรือเปล่าคอมโบมันออกจะน่ารักไปหน่อยน้องนะแต่ว่า <laughs> ไป bet ห้าเลยดีกว่าไปน้องนะกลัวว่าถ้าย้ำ bet นี้กันนานเกินไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปย้ำกัน bet ห้าเนี่ยไม่รอดแน่ๆทุกคน auto ไปก่อนแล้วกัน
二条，
两倍，三倍，
โอ้โห มาฮะ เงียบๆแต่ยิ่งใหญ่เงียบๆแต่ยิ่งใหญ่ ราชาเข้ามาทีหลังบอกแล้วว่าราชาเข้ามาทีหลังเรียบร้อยเขียวลงเปี้ยโอ้โหเรียบร้อยเข้าฟรีเกมแล้วนะ ตรงนี้ bet ห้าบอกเลยว่ามาสู ยดูเขียวมันเลี้ยงอีกตัวนึงเอ้ย ให้อีกตัวหนึ่งมันเลี้ยงลงตรงนี้แล้วนะบอกเลยว่าแม่งโคตรสวยแล้วเข้าฟรีเกมไปด้วยไงตรงนี้เรียบร้อยฮะ มา มา เอาให้สุดพี่ พี่เอาให้สุด ไปจ้ะ ไปจ้ะเจอกันจ้ะทุกคนจ้ะ
两倍，
红中，
四倍，
八万，
六倍，
หงจุงมามาหงจุงมามาโอเคหงจุงมามามาหรือเปล่า หงจุงมามามาหรือเปล่าเรียบร้อยยังไงคอมโบมาหรือเปล่าเอ๊ะ ก็ ถือว่าเป็นการเปิดต้อนรับช่องน้องใหม่ได้ดีเหมือนกันทุกคนนะ
红中，四倍，
八万，
六倍，
อือเรียบร้อยไม่ไรไม่ไรนู่นนะ ถือว่าเข้าฟรีเกมมาแล้วจ่ายให้เราก็ก็บุญยิ่งใหญ่แล้วนะ ถ้าไม่จ่ายนะปัญหาหลักเลยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยยังจ่ายมาก็พอไปปั้น bet อื่นได้อยู่พอได้พอได้พอได้ทุกคน
五倍，
โอเค สวยงามแล้วนะ ไปต่อ หนึ่งร้อยสองบาท โอ้โหโต bet ห้าก็เอาเรื่องแล้วนะ ทำไมเนี่ย โอ้โห เล่น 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 อันนี้ดีจังเลยทุกคน แค่นี้แค่หนึ่งร้อยบาทนะ ก็คือที่จริงจะเอามาสามร้อยแล้วนะ คือปกติเนี่ยต้องเล่นแบบ เริ่มแรกเนี่ยเปิดใหม่เนี่ยต้องเล่นสามร้อยเนี่ยถือว่า work ที่สุดละ แต่ถ้า
我吃一个嘛。
สามร้อยเนี่ยมันจะดูเยอะไปแล้วนะ เออนะ ผมจะเล่นเหลือเฟือไปนะ โม้หน่อยแล้วกันนะ ก็ต้องเล่นทุนน้อยๆหน่อยนะ ระดับ โอ้โห น้องมหา เออ อย่าไปเรียกผิดกันนะน้องนะ น้องมหานะ ไม่ใช่น้องหมานะ จะไปเรียกกันแบบมั่วๆซั่วๆนี่เสียหายนะ ผมนี่ฟ้องเลยนะ ฟ้องแม่ ไป auto สิบสองจ้ะ auto สิบสองจ้ะ combo จ้ะ วายจ้ะ สวยจ้ะ ก็ได้อยู่นะ combo นะ แต่มันไม่สุดจริงๆนู่นนะ เพราะว่ามันเป็น bet สองไง เข้า free game เร็วก็จริงแต่ เฮ้ย ไม่ดีเท่าไหร่
四倍，八万，六倍，两倍，八万，四倍，红中，六
โอ้โห เรียบร้อยเลยแล้วนะ ตรงนี้ free game น่ารักมาก เอ้ย สวย โอ้ย ได้รอบหลังนี่หว่า มันมารอบหลังนี่หว่า มาเก้าสิบสวยงามตามท้องยาวนะ ท้องเรือ โอเครู้นะ ก็ประมาณนี้ อาจจะไปเล่น bet สูงขยงขยับกันไปบ้าง เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ อาจจะขยับไปเล่นเป็น bet เก้าแล้วกันนะ ผมไม่ใจ bet สิบนะ ถึงจะเพิ่มขึ้นมาหนึ่งบาท แต่ว่ารู้สึกว่า bet เก้าจ่ายดีกว่า bet สิบ เก้าก็เก้าหน้าก็
二条。
ก็พาไปแล้วนะ ตอนนี้มันไม่ค่อยตกเท่าไหร่ แต่ถามว่ากำไรเยอะไหม ก็ไม่อะเท่านะ ก็ไม่เลยนะ กำไรน้อยมากตอนนี้ ปกติเนี่ยแตกวันละล้าน สามล้านนะเท่านะ วันนี้ก็นิดๆหน่อยๆก็โอเคได้อยู่ <laughs> ขี้โม้จัดเลยร่น ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวสูตรเทคนิคดีๆเนี่ยมีให้แน่นอนนะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันไปด้วย บอกเลยไม่พลาดไม่พลาดทุกคน โอ้ bet สิบ เอา bet ห้าก่อนแล้วกัน bet ห้าก่อน ไปฮะ
二条。
两倍，
ไม่ได้จริงๆเว้ยทุกคน ไป ถึงเวลาของเราแล้วสำหรับเบ็ดเก้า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 ที่จะแตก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 หรือว่าแดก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 อันนี้ว่ากันอีกทีไม่เป็นไรทุกนะ ว่ากันอีกทีตลอดเลย แต่พอหมดจริงเนี่ยหัวร้อน
五条。
เออ วันนั้นไปเล่นมาสามร้อยเกลี้ยงทุกคน นะไปเล่นสาวถ้ำมา หนีมามาจองดีกว่า รู้สึกว่ามาจองช่วงนี้เนี่ยคนเขาฮิตกันอยู่
东园一点红，
อ่ะ
两倍，
东园一点红。
三倍，红中，两倍，
二条。
三倍，八万，两倍，三倍。
โอ้ย มาจ้า โอ้โห ไม่น่าเสี่ยงแล้วทุกคน
大家小心，
มาทุกคน น่าจะเต็มตัวเต็มใจมาแล้วแหละ ตรงนี้ คลิปแรกมากูก็เสียเลยแหละวะเนี่ย โอ้โห ทำไมรอบหลังมันดูแบบ ทุลักทุเลมากทุกนะ ไปจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปจ้ะพี่น้องจ้ะ สวยงามจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ สอง
八万，
สอง สอง สองพัน สองพันมา สองพันมา โอ้โห
五倍，
สุดท้ายก็ไม่มาแล้วนะ ไม่เอาแล้วเบ็ดเก้า เกินปุยมุ้ย มันไม่แตกเลยทุกคน คือมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ ขนาดเบ็ดไอเนี้ยเออ
五条。
เอา อ้าว
两倍
อ้าว what แล้วกดเบ็ดเก้าตั้งนานฟรีไม่เข้ากดไปสามดอกเดียว มึงฟรีเข้าเนี่ยนะ <laughs> เกินไปหรือเปล่า เจออย่างนี้ไม่ไหวแล้วนะ
四倍，
五条。
六倍，两倍，八万，四倍，
五条。
六倍，哈哈，全中，十倍，
全中。
十倍，十倍。
โอเค สวย มาแล้วนะ มา โอ้โห แตกในไปเอกหกร้อยกว่าเบ็ดสามโอเคแล้วนะ โอเคแล้ว วันนี้คิดว่าจะเดี้ยงเปี้ยงเปี้ยงแล้วนะ วายลงวายลงวายลง วายลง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 เอ้า ยังไง ยังไงสามร้อยโอ้โหแตกในนะ จองหนึ่งนะแตกในนะเตือนตัวเองด้วยนะ แตกในทั้งทีเนี่ยจ่ายแค่โอ้สามสี่ร้อยมันมันเสียศักดิ์ศรีไปเปล่า ได้จริงหรือเปล่า เรียบร้อยก็ไม่น่าพูดเลยไม่จ่ายอะไรแล้วนะ สุดจริง บอกเลยว่าเดี๋ยวช่องนี้เนี่ยจะเน้นเป็นเขาเรียกว่าเน้นสูตรเป็นหลักแล้วกันนะหาทรงหาสูตรหาเทคนิคมาเล่นแล้วกันเพราะว่า เปิดมาคลิปแรกเนี่ยขอแบบชิวๆไปก่อน นะโอ้ยมันมันมันก็ไม่ชิวนะเนี่ยก็เกือบพันแล้วนะมา แตกแบบขี้หดตดหายอะเอาไปดิ เอาไปดิ เรียบร้อย หกร้อยยี่สิบหกบาทอ่ะยังเหลือออโต้อยู่เอ้าเอาให้หมดไอ้หนู บอกเลยแปดร้อยวันนี้พี่คุ้มแล้วนะเดี๋ยวไปเล่นเกมหน้ากันเนี่ยบอกเลยว่าต้องจัดหนักจัดเต็มกันนะทุนล้านไปเลยทุนล้านไปเลยนะ โอเคเก้าสิบตังค์แล้วนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะถือว่าเป็นแนวทงแนวทางเล็กๆน้อยๆแล้วก็เปิดคงเปิดคลิปเล็กๆน้อยๆแล้วนะก็ใครชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เลยนะสนใจตัวกลุ่มลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนนี่สุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนครับผมปิดแบบยูทูบเบอร์ด้วยไปแล้วนะ